อากาศหนาวบ่อยากเฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเอ้ย ตายตาย ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว ตะเว็นขึ้น แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่ โอ้ย ดอกข่าแหม หน่อข่าจะมาหลายแท้ บ่มีผู้มาสับไปต้มแหน่ หลังบ้านก็หลายพี่น้องเอ้ย หน่อข่า หน่อข่า กินนำบ่ทัน เฒ่าไปนำ เจ๊ บ่มาเอาหน่อข่าแหน่ไปต้มแหน่ หลายหลายไห้ หลังบ้านก็หลาย ข้างหน้าบ้านก็กินนำบ่ทัน พุ้นน่ะ กากสากอยู่พี่น้อง คันเฮาบ่ตัดมันก็ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ ใบยี่หร่า มีแต่แนวกินพี่น้องอยู่หน้าบ้าน แต่ว่ายอดสลิดนี่ต้องเอาไว้แล้วนี่ เพราะว่ามันปลูกยากเด้อพี่น้อง สิหาค้างมาใส่ซะบ่นี่ ให้มันเป็นดอก ให้มันเป็นหน่วย มันหายากเด้ผักอันนี้ ผักสลิดนี่พี่น้อง อันนี้มันเกิดตามธรรมชาติ แต่ว่าแม่นุสิเก็บไว้ นี่แหละผักขมพี่น้องเอ้ย คิดฮอดผู้เฒ่าเด้ คิดฮอดอีแม่เด้ ตะกี้คันเพิ่นลาวอยู่นี่สิเก็บให้เพิ่นเนาะ นี่ส่ำนี้กำลังกิน ผักหม ผักหมน้อยเพิ่นว่า เนี่ย วันนี้มันมีผู้เด็ดแต่มันก็ออกอันนี้แล้ว เอาให้มันเป็นแพร่พันธุ์ไป แซ่บ รสชาติแซ่บก็อันผักหมใหญ่ ผักหอมใหญ่ใบมันละแข็ง อันนี้มันใบมันบ่แข็ง กินง่ายสำหรับผู้เฒ่าเนาะ หน้าบ้านบ่สกปรกเด้อพี่น้อง ต่างจังหวัดจ้ะ บ่คือกรุงเทพฯ เด้ ต่างจังหวัดเก็บได้ หน้าบ้านหลังบ้านเก็บได้ เพราะว่ามันบ่มีพิษมีภัยอิหยังเนาะ โอ้ย กินได้หมด ข้างออกข้างองค์ นี่เด้ต้นไอ้ผักจิกเพิ่นแหม หลังบ้านเพิ่นของน้าสาว โอ้ย หนาวหนาว มื้อนี้ไปไสเจ้ เจ้ หนาวปานนี้บ่ไปเฮ็ดหยังดอก ข่อยขี้คร้าน ข่อยย่างอ้อมอยู่หน้าก็บ่ได้ล้างอยู่ โอ้ แม่นหยังคือกระโดดลงนี่ ว่าแม่นกระรอกหรือกระแต กระรอกกะหลายหลาย เอาหยังไว้ก็บ่ได้ กระโดดลงมาหันว่าแม่นหนูหรือแม่นอิหยัง โอ้ย สิตัดถิ่มก็เสียดายพี่น้องเอ้ย ผักอีฮุ่มก็ได้ ปุ่นเมื่อวานนี่ตัดฝั่งนั่นลง อันนี้มันหกกระรอก มันเข้ามาว่าสิตัดถิ่มก็สองจิตสองใจอยู่ มีแต่แนวอยากเฮ็ดมาอยู่บ้านน่ะ พุ้นน่ะ ผัก อันฟักมันก็หลายหลายพี่น้อง แบบว่าเป็นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนี้ มันเป็นรุ่น พอมันเป็นหน่วยแล้วมันก็เป็นดอกขึ้นมาอีก เนี่ย ย่อยย่ำยางอยู่ กินนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิ คันอยู่กรุงเทพฯเพิ่นเอาไปขายเนาะ มันสิเอาไปขายสุวรรณเนาะ ผู้ใดสิกินเนาะ อยู่นี่อั่น เขาเจ้าบ่ค่อยกินกัน บ่แม่นบ่ค่อยกินดอก กินอยู่แบบว่า แต่ว่ามันมีทุกหลังคาเฮือนเนาะ คันเฮาสิไปขายตลาด คันเฮาสิไปขายตลาดก็พอกระเทินนี่แหละพี่น้อง มันก็บ่หลายเกินนะ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้ลงคลิปนี้ก็มาเอาเด้อพี่น้อง ผักอีฮุ่ม ขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปจ้า